สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลังจากไปลักเซมเบิร์กกลับมาเห็นไหม ถั่วขึ้นเต็มเลย เห็นไหม ตรงนี้ก็มี เนี่ย ตรงโน้นเห็นปะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งโน้นนะ แต่ฝั่งนี้ขึ้นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นปะ นะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กัน เด็กเขาเล่นกันเห็นปะ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ขึ้นกันโห เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนู้นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน อันนี้คือ ต้นมะเขือเปราะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็เล่นกัน เด็กเขาเล่นกัน เห็นเปล่า มาดูฝั่งนี้สิ เห็นเปล่า ขึ้นเต็มไปหมดเลย ถ้าไม่ตัดเนี่ยเขาจะแก่แล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมีเมื่อวานยังเห็นตรงนี้อยู่ 2-3 อันเลยวันนี้หายแล้ว สงสัยเด็กเขามาเล่นกันหรือเปล่าแล้วเขาก็มาตัดกัน เมื่อวานยังเห็นอยู่เลยค่ะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย เต็มแล้วค่ะ ต้องเด็ดอะถ้าไม่เด็ดเขาจะแก่ นะ มาดูตรงนี้กัน เห็นปะ ขึ้น ดูข้างล่างเต็ม มือไม่ค่อยนิ่งนะคะเพื่อนๆบางทีเพิ่งตื่นนอน ก็อาจจะไม่นิ่ง นะเดี๋ยวเราตัดกันแป๊บนึง มาค่ะเพื่อนๆมาตัดกัน ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่านะ มันอยู่ไกล มาก อันนี้ไปแป๊บนึง มาตัดกันค่ะตัดกับเอมา พวกเด็กฝรั่งนี่ดื้อค่ะบอกว่าให้เล่นให้ระวังก็ยังทำเหมือนเดิม เตะมาเหมือนเดิม ต้องตัดด้วยแล้วก็ต้องคอยระวังว่าเขาเล่นมาโดนกล้องเราไหม เพราะว่าเขาพูดไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ค่ะเด็กฝรั่ง เขามึนไง ใครไม่สัมผัสไม่รู้หรอกนะว่าแต่เด็กว่าก็น่ารักก็น่ารักอยู่แต่มันมึนมันไม่เหมือนคนไทยนะคะเพื่อนๆ อ่ะบ่น ตัดถั่วกันไปบ่นกันไป บางอันก็แก่แล้วนะคะเนี่ยเอาไม่ได้แล้วน่ะบางอันน่ะ เดี๋ยวไป ฝั่งโน้นกันนะคะ มาค่ะเพื่อนๆมาเด็ดฝั่งนี้กันต่อ นี่เห็นป่ะ ไปเด็ดฝั่งนู้นกัน มาค่ะเพื่อนๆไปเด็ดฝั่งนี้กัน เป็นพวงอย่างเงี้ย
Dag CJ, dag Megan. Doei.
เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เห็นปะ อันนี้ ก็มี เนี่ย ถ้าเกิดไม่รีบตัดเดี๋ยวเขาก็จะแก่ มาฝั่งนี้กันบ้างค่ะเพื่อนๆ ตั้งกล้องแป๊บ เห็นเปล่า เห็นเปล่า
Nou is je lekker schaduw, hè?
Yeah, thank you.
Overdag is het warm, hè?
Yeah.
Als de zon erop staat.
Yeah, thank you. เนี่ยค่ะ
Oh, mooie planten.
Yeah. มาเด็ดกันค่ะเพื่อนๆ เอ๊ะไม่แน่ใจว่ามองเห็นกันปะ เนี่ย ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ เนาะ เนี่ย ถ้าไม่เก็บแล้วเขาก็จะแก่นะคะ เก็บไป ไป ดอกไฮเดรนเยียเขา เริ่มจะไอ้นี้แล้วค่ะ ดอกไฮเดรนเยียเขา
Oma, mogen wij hier naar het speeltuintje zo? Er is nog een ander speeltuintje.
เนี่ย
Dat is hier zo lopen, oversteken en dan zo zie je een gangetje en daar is het speeltuintje. En daar mijn vriendinnen daarheen gaan. Dus mogen wij daar naartoe? Maar mogen wij daar naartoe? Nee. Ja, mogen wij daar dan naartoe?
นะคะเพื่อนๆ ก็ไปเด็ดอันนี้กัน อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมองเห็นปะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ มาค่ะ เห็นไหม เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้มันม้วน อยู่ในนี้ด้วยนะ ถั่วม้วนอยู่ในนี้ด้วยนะ เหมือนงูเลยเห็นปะ เยอะไหม เยอะมากเลย เนี่ย ประมาณโลกว่าๆนะคะเพื่อนๆเนี่ยเห็นป่ะ เยอะมากเลย เดี๋ยวไปเด็ดมะเขือเทศกันต่อนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาตัด อันนี้กันต่อ เมื่อวานไอ้ตัด ไปบ้างแล้วแหละ ตัดไปกิน นี่เดี๋ยวจะตำซั่วกิน อยากกินตำซั่วแล้ว มาทางนี้มั่ง มาทางนี้มั่ง ก็ดีเขาหน้าหนาว เขาเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ พอเข้าหน้าหนาวแล้วเอก็จะไม่ปลูกอะไรแล้ว เพราะว่า ตอนเช้ามา 15-16 องศาอะไรอย่างเงี้ย เอก็เลยไม่คิดจะปลูก ว่าถ้าปลูกแล้วมัน ไม่ได้ผลนะคะ เพื่อนๆนึกออกปะ เพราะว่าเขาต้องใช้เวลานานเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เอก็เลยไม่ปลูก
Ja hoor. Shit. En nog vergeten geld te halen voor Mohammed.
Morgen. ตัดมะเขือเทศอีกค่ะ เล็กๆลูกเล็กๆนี่เห็นเปล่า เนี่ยเห็นเปล่า เดี๋ยวหันมาตัด นะคะ เดี๋ยวมาตัดมะเขือเทศนี่ ค่ะเพื่อนๆ เอไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือเอไม่ได้ใส่ยาสารอะไรเลยนะคะ เอแบบว่าปลูกแบบสารพิษเลยอะค่ะ ปลูกแบบปลอดสารพิษเลยนะคะ พวกมะเขือเทศพวกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ จะเอามาให้ดูอีก นี่ แป๊บนึงนะ เอาค่ะเพื่อนๆนี่ใบโหระพาของเอ ตัดกันดีกว่า ยิ่งตัดเขาก็ยิ่งแตกยอดนะคะ ถ้าไม่ตัดเขาญาติเขาก็จะมา ใบโหระพา ทางนี้ก็มีนะคะเพื่อนๆเนี่ยเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะตัดเอาใบใหญ่ๆก่อน sorry จะตัดเอาใบใหญ่ๆก่อนนะคะเพื่อนๆ ตัดให้เขาแตกยอดเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็มี ยิ่งตัดเขาก็ยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆยิ่งตัดนะ ที่แตกยอดมาเนี่ยก็ใบเขาก็แก่นะ ไม่ใช่ใบเขาเริ่มจะแก่นะคะเพื่อนๆเขาไม่ได้ อ่อน นี่ก็มี นะ ป่ะเนี้ย ไป ได้เยอะแยะเลย เห็นไหมได้เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวพาไปโชว์ เอาไปโชว์ว่าได้อะไรกันบ้างแป๊บนึงนะเดี๋ยวตั้งกล้องดีๆ มาเลยค่ะเพื่อนๆมาดูว่าเราวันนี้เราได้อะไรมามั่ง นี่ เรามาเรียงกันตรงนี้ดีกว่า นี่ ใบโหระพาปลูกจากสวนผักปลอดสารพิษ ไม่ได้ใส่ สารอะไรเลยนะคะเพื่อนๆเองไม่ได้ใส่สารหรือไม่ได้ใส่ อะไรเลยนะ เนี่ย มะเขือเทศ มะเขือเทศก็ไม่ได้ใส่สารอะไรก็ปลูกแบบธรรมชาติปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ใส่ เพียงแต่ว่าพอเขาโตมาใกล้จะออกลูกแล้วอ่ะเอก็เอานมไปรดเขารดพวกต้นโตๆเนี่ยนะคะอย่าไปรดพวกผักชีลาวหรือต้นผักชีอะไรห้ามรดนะคะ รดแต่พวกแบบว่าพวกนี้แหละรดแต่พวกมะเขือเทศนี่แหละ ต้นพริกมะเขือเทศเนี่ยรดได้ต้องให้เขาสูงจนโตแล้วนะถึงจะเอาน้ำนมไปรดน้ำนม ผสมน้ำเนี่ยพริกหวานค่ะเพื่อนๆ พริกหวานก็จะเอาไปตำซั่วไปกิน อร่อยอร่อยกินกับขนมจีนเมื่อวานอร่อยอร่อยเห็นปะ เห็นไหมคะ นี่เลย มานี่ อันนี้มาข้างหน้านิดนึงเดี๋ยวเอานี้ไป เยอะเลยนี่ตั้งโลกว่านะคะเพื่อนๆเนี่ย กินไม่หมดแล้วนะเนี่ย กินไม่หมดแล้วนะเนี่ย เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ก็มี เห็นไหมคะ ผักปลอดสารพิษเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ เยอะแยะไปหมดเลย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมถั่ว เนี่ยใส่ยาวๆก็อยู่เนี่ยเห็นปะ เห็นปะ จะไม่ให้บังพริกให้พริกเขาอยู่ อย่างเงี้ย นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็ไปปลูกทานได้เลยนะคะ วันนี้จะทำอะไรกันกินดี เดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนนะ ผักปลูกผักต่างแดน อันนี้วางข้างบนนี้ค่ะแล้วก็ถ่ายรูป <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวมาดูเขามั่ง ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink นะคะเพื่อนๆ
Hier.
โอเค ไม่กระซิม sorry ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink นะคะขอไปก่อนนะ ขอไปปัปปยาปอกปอกกินก่อนนะ
Ga je papa pop maken?
ขอบคุณ ค่ะ อย่า
Laat je maar aan, ik ga dit even wegbrengen, ja?
รอบ
Sawadee kap, sawadee mai. Wat was het ook weer?
บัดไปดู
Proper joh,
ปักปะยาปอกปอก
Nee, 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 yesterday I driving.
ยาวไปยาวไป
Jappai, jappai, jappai.
ปัปปะยาปอกปอก
Kap. Motorbike.
ยาวไปยาวไปมอไซค์ครับ
Hoe?
มอ you can sec motorbike.
Motorbike.
Yeah.
Jappai, jappai, kap, motorbike, kap.
Okay.
Zijn dat tomaatjes?
Yeah, show มา
Oh, kan ik niet?
Of course, probeer.
I think nou?
Probeer.
Oh, tomaatje pink. <laughs>
I want to show here. Here is them. I will come here.
Oh, is lekker.
Okay. Yeah, it's not chemical, nothing.
Dat is echt lekker.
Yeah.
Do you not can eat?
Show, can you show? กินมะเขือเทศกับผมไหมครับ แทรกมาไอชลิว
Hè?
กินมะเขือเทศกับผมไหมครับ
Kima tuma kepa komnikap.
อ่า
Oeh.
<laughs> บายบาย
Ik ben zo terug, hè, Pink.
โอเค
Laat hem open, het is zo warm hier. Ja?
ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปตามปั๊บปะยาปกปกบายบาย